Kruabaanbiz สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะบิ๊จะมาทำแกงคั่วหน่อไม้ดองใส่ไก่ค่ะ แต่วันนี้บิ๊จะมาทำเป็นในสูตรน้ำขลุกขลิกนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง เนื้อไก่นะคะ วันนี้บิ๊ใช้เป็นในส่วนของอกไก่สะโพกแล้วก็น่องปีกบนปีกกลางนะคะนำมาผสมกันนะคะ หั่นชิ้นพอดีคำถัดมาก็จะมีหน่อไม้ดองต้ม ใบแมงลัก ต้นหอมหั่นท่อน ส่วนเครื่องที่โขลกไว้ก็จะมีตะไคร้หอมแดงพริกสดพริกแห้ง ถัดมาก็จะมีมันมะกอก เกลือ น้ำปลา ผงปรุงรสไก่ น้ำปลาร้า และน้ำเปล่าค่ะ ส่วนผสมมีแค่นี้เราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะมาตั้งกระทะค่ะ เปิดไฟแล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไปค่ะ แล้วก็ผัดเครื่องแกงที่เราโขลกไว้นะคะ ผัดให้หอมเลยนะคะ เอาละค่ะ เมื่อบิ๊ผัดเครื่องแกงจนหอมแล้วนะคะบิ๊ก็จะใส่ไก่ลงไปคั่วต่อเลยนะคะ คั่วเนื้อไก่ให้เปลี่ยนสีแล้วก็ตึงๆนะคะ เอาละค่ะ คั่วไก่จนเนื้อตึงได้ที่แล้วนะคะก็จะใส่หน่อไม้ดองลงไปคั่วต่อเลยนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนนี้นะคะบิ๊จะมาปรุงรสเลยนะคะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือ ผงปรุงรสไก่ น้ำปลา แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ เร่งไฟให้แรงเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะบิ๊กก็จะ คั่วไปประมาณสัก 5 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันนะคะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นนะคะ บิ๊ดคั่วไก่ไปก็น่าจะได้ที่แล้วอะค่ะ หน่อไม้ดองก็น่าจะ ได้ที่แล้วเหมือนกัน แล้วเราก็จะมาชิมรสกันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้ว มีความเปรี้ยวนำ แล้วก็ นัวตาม <laughs> น้ำนัวจากน้ำปลาร้านะคะ เดี๋ยวขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะมาใส่ ต้นหอมลงไปเลยค่ะ ตามด้วยใบแมงลักนะคะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะสูตรน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกไม่ใส่น้ำเยอะ แล้วก็ปิดไฟนะคะ นี่เลยค่ะ ออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ แกงคั่วหน่อไม้ดอง เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เราไปตักเสิร์ฟกันนะคะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปที่โต๊ะอาหารเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงคั่วหน่อไม้ดองใส่ไก่ของบิ๊ดนะคะ สูตรน้ำคลุกคลิกค่ะ เมนูนี้ทำไม่ยาก เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ อร่อยฟินเวอร์เลยค่ะเพื่อนๆ ขอบอก สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้บิ๊ดฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของพวกเรา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ